เป็นไตกินอะไรดีไม่กินอะไรดีผมจะให้ 3 อย่างนะครับ หอมแดง เห็ดหูหนูดำแล้วก็แตงโม มันจะทำให้เลือดเป็นด่างแตงโมนะ แต่หอมแดงเนี่ยเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ก่อนเลย ทำไมครับ เพราะว่าหอมแดงมันจะมีฤทธิ์ทำให้เลือดใส เลือดเป็นด่าง ไม่ใช่แค่นั้นยังจะมีพรีไบโอติกสูง มีสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า ursolic acid ต้านเซลล์มะด้วย กินสู้มะนะครับ ถ้าเกิดใครเป็นมะไต ถ้าเกิดใครเป็นโรคไตอยู่ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 4 ขั้นที่ 5 สามารถเป็นได้ใกล้จะฟอกไตแล้วใครกำลังฟอกไตอยู่ก็สามารถกิน 3 อย่างนี้ได้ หอมแดงเห็ดหูหนูดำแล้วก็แตงโม มันจะทำให้เลือดเป็นด่างทำให้เลือดใสทำให้ความดันในไตทำให้ความดันในเลือดเนี่ย น้อยลงลดลง เซลล์กระเปาะเล็กๆในไตจะได้ไม่ฉีกขาด